มันเป็นสัญญาณ ที่สามารถถอดรหัสได้หรือไม่ว่า ผู้ถืออำนาจรัฐบาลวันนี้ถอยไม่จริง
อืม
ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อคลายล็อกสถานการณ์บางสถานการณ์ หนึ่ง สสฝ่ายรัฐบาลถูกนวดให้ต้องไปถอนชื่อหลังยื่นยติ
ยื่นไปแล้วด้วย
เพื่อให้ยติที่ขอปิดสวิตช์สวมันล่ม
อืม
ปรากฏการณ์ที่สองก็คือ สวแหลกละเอียดกลุ่มที่รวมตัวกันได้หกสิบสวเขานัดประชุมกำหนดท่าทีเพื่อเปิดทางให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเอาเข้าจริงๆล่ม
ล่ม มาสองคน
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะหนึ่งในแกนของหกสิบสวพูดตรงๆหลายคน
อืม
เขาไม่กล้าเปิดหน้ากลัวถูกติ๊กชื่อ
อืมก็เลย
ใครจะติ๊กชื่อติ๊กชื่อไปเพื่ออะไร
ก็ ก็เลยพร้อมใจกันไม่มาเลย
มันจึงล่ม เราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณคำนูญ สิทธิสมานค่ะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เขามองกันว่ารัฐบาลถอยไม่จริงจริงหรือไม่นะคะคุณคำนูนมองอย่างไรนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม
สักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่นะคะวิเคราะห์กันให้ชัดๆไปเลยสถานการณ์ณขณะนี้เป็นอย่างไรแล้วก็คุณคำนูนเองก็อยู่ในสวด้วยนะคะไปกันที่คุณคำนูญ สิทธิสมานหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณคำนวณครับผมจะหยิบเอาสองปรากฏการณ์มาเป็นตัวเริ่มต้นของการสนทนานะครับปรากฏการณ์ที่หนึ่งก็คือญัตติปิดสวิตช์สวของพรรคก้าวไกลล่มเพราะสสฝ่ายรัฐบาลที่เข้าชื่อด้วย วิ่งไปขอถอนชื่อหลังจากยื่นญัตติไปแล้วปรากฏการณ์ที่สองก็คือ กลุ่มหกสิบสวแตกละเอียดเลยหลบกันจ้าละวันคุณกิติศักดิ์พูดตรงๆโท่งๆหลายคนไม่กล้าโผล่หน้ากลัวถูกเช็คชื่อ
อืม
สองปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่ารัฐบาลถอยไม่จริงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่อ่านได้อย่างนั้นไหมครับ
คือคือคือผมว่าก็ชัดเจนอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับเขา เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยคือเป็นประเด็นการตั้งสสรแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกแล้วก็ตั้งสสร
ครับ ครับ
เขาไม่ได้เสนอการแก้ไขมาเป็น รายประเด็นรายมาตราก็เช่นเดียวกับ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านในช่วงแรกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเสนอเป็นรายมาตราเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่ความเห็นจะไม่ตรงกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ แต่ส่วนของสวเนี่ยอยากจะเรียนว่าผมคิดว่าสวมีความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองในแต่ละคน
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องกลุ่ม ที่ว่าหกสิบสวอะไรเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการ
ครับ
รวมตัวกันอย่างหลวมๆในชั้นต้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าทั้งหกสิบคนนั้นเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นตรงกัน นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเวลา มีการแถลงออกไปโดยบางคนเนี่ยนะครับมัน
ครับ
อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่า
ครับ
เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่เขาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็เลย
ครับ ครับ
ไม่ประสงค์ที่จะเข้าไป
ครับ ครับ
ประชุมปรึกษาหารือด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับการที่คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะออกมาพูดโท่งๆนะครับว่าสวหลายคนกลัวถูกติ๊กชื่อกลัวถูกเช็คชื่อไอ้คำนั้นที่ออกจากปากคุณกิติศักดิ์มันคิดไปได้หลายอย่างนะคุณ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 คำนวณ
ผมผมผมไม่ทราบจริงๆก็ต้องไปถามท่านนะฮะส่วน ผมเองเนี่ยผมชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วผมก็แถลงเปิดเผย
ฮะ ใช่
เมื่อแถลงแล้วก็สบายใจ
ฮะ
อืม
ผมก็ยังเห็นเหมือนเดิมคือ
ครับ
ผมเห็นด้วย กับการแก้ไข รายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือตัดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ
อำนาจเลือกนายกของสวออกไป
ครับ
ส่วนเรื่องตั้งสสรเนี่ยผมก็เห็นด้วยแล้วทั้งสองประการนั้นก็มีมีเหตุผลตามที่แถลงไป
ครับ ครับ ครับ
ส่วนแต่ละท่านจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยผมว่า
ครับ
ขณะนี้ก็คงกำลังศึกษากันอยู่
โอเคครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า
ครับ
ยติแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยจะล่มไปเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนาทีนี้เนี่ยเขาก็เตรียมยื่นอีกสี่ยติหรือสี่ร่างเข้ามา
อือฮึ ครับ
เป็นสี่ประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งก็คือการตัดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ไปแก้ไขในบทถาวร
ครับ
เรื่องนายกรัฐมนตรีให้สามารถเสนอจากสสได้
ครับ
นะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆอีกสามประเด็นนั้นก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป
ครับ
ครับ
อืม
ครับอย่างไรสองเจ็ดสองก็คงได้พิจารณากันแน่ๆ
แน่ฮะแน่ฮะเพราะว่าทางทางเพื่อไทยเขาก็มีมีร่างที่เขาเตรียมไว้อยู่แล้วแล้วเขาก็เสนออยู่ใน
แต่ ครับ
รายงานของคณะกรรมาธิการชุดท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่จะมีการอภิปรายกันในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นร่างหนึ่งที่ที่ผมว่าน่าจะเข้ามาค่อนข้างแน่ครับ
ครับ เรื่องเรื่องเรื่องขณะนี้มันก็มีอยู่สองร่างที่ยื่นประกบแล้วก็เปรียบเทียบกันก็คือไปแตะสองห้าหกตั้งสสรกับรายมาตราเริ่มที่สองเจ็ดสองก่อนก็คงประกบพิจารณากันไป
ครับ
ถ้าต่อไปนี้คือการวิเคราะห์คุณคำนูณวิเคราะห์ว่าในที่สุด ร่างไหนจะผ่าน
คือ ให้วิเคราะห์ให้ชัดเจนเนี่ยคงยังไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
คือผมผมว่าเราต้องดูก่อนนะคือขณะนี้มันมีสองร่างของพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นร่างที่แม้จะมีหลักการ
ครับ
เหมือนกันก็คือแก้เนื้อความในสองห้าหกวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เพิ่มเติมหมวดว่าด้วยการตั้งสสรเพื่อการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะ
ครับ
แต่ก็มีความแตกต่างกันพอสมควรแต่พอจะจับได้ว่านี่เป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูพรรคเพื่อไทยว่า
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเขาจะยื่นเข้ามากี่ร่าง
ครับ
อืม
นะครับ ก็อาจจะเป็นสี่ประเด็นสี่ร่างตามที่เขาแถลง
ครับ
หนึ่งในสี่นั้นก็คือตัดมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองอำนาจเลือกนายกของ
ครับ ครับ
สวออกไป
ครับ
มันก็จะเป็นสองกลุ่มเนี่ยครับคือกลุ่มหนึ่งแก้สองห้าหกอย่างเดียวตั้งสสรอีกกลุ่มหนึ่งเป็นรายประเด็นทีนี้ประเด็นที่ผมห่วงก็คือว่า
ครับ
คือถ้ามันแตกกลุ่มกันมากเนี่ยผมผมยังเป็นห่วงว่าวิธีการที่จะอภิปรายกันในรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
เราจะจัดกันยังไง
ครับ
อืม
ก็คงเป็นเรื่องที่วิปสามฝ่ายจะต้องคุยกันแล้วก็ทางท่านประธานรัฐสภาเนี่ยคงจะต้องกำหนดมาและที่สำคัญนะครับสมมุติว่าอภิปรายรวมกันเนี่ยนะฮะที่ห่วงก็คือว่าเรามีเวลาสองวันใช่ไหมฮะเพราะว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ต้องต้องเสร็จก่อนสองยามคืนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ให้เฉพาะการลงมติเนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องเป็นการลงมติทีละร่าง
ครับ
และการลงมติเนี่ยนะครับมันถูกบังคับให้ต้องขานชื่อ
ครับ
ทีนี้ขานชื่อเจ็ดร้อยห้าสิบคนเกือบๆเนี่ยนะฮะมันใช้เวลารอบนึงเนี่ยสามชั่วโมงนะฮะ
รอบละสามชั่วโมง
โอ้
ใช่ครับลองลองลองไปสังเกตลองไปค้นดูไฟล์เก่าสมัยให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีหรือเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ขานชื่อทั้งหมดอืม
ครับ
ก็ประมาณสามชั่วโมงมันต้องขานชื่อทีละคน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้ามีตอนนี้มีสองร่างแล้ว
ครับ
เฉพาะสองร่างนี่ก็ประมาณหกชั่วโมง
ครับ
อืม
คราวนี้ถ้ามีร่างรายประเด็นเข้ามาด้วยอีกเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะใช้เวลาเท่าไหร่
อืมอืม
จะมีวิธีการใดไหมที่ขานชื่อทีเดียวแล้วก็ขานไปเลยว่าเห็นชอบกับร่างไหนไม่เห็นชอบกับร่างไหนมันก็คงจะ
อืม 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 อืม
ยุ่งพิลึกนะครับ
ครับ
อืม
ครับ ครับ
แล้วที่วิปสามฝ่ายเขากำหนดเวลากันไว้เนี่ยนะฮะว่า
ครับ
ให้อภิปรายกันเนี่ยฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกับสวเนี่ยฝ่ายละแปดชั่วโมง
ค่ะ
แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสองวันกะว่าวันละสิบสองชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ที่ยังไม่รวมเวลาของประธานยังไม่รวมเวลาที่เสียเวลาไปกับการหารือต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้หักเวลาโหวตออกไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
เป็นห่วงว่าเวลามันจะจำกัดเกินไปหรือไม่
ครับ ครับ
คือคือรูปแบบการอภิปรายเนี่ยนะครับเราเราก็ต้องรอดูว่าทางวิปสามฝ่ายเนี่ยเขาจะ
ครับ โอเคครับ ครับ ครับ
กำหนดออกมาอย่างไง
ครับ ครับ
นะครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้มันมองได้สองแง่ ในแง่ของเทคนิคมันก็อาจมีปัญหาได้อย่างที่คุณคำนวณไล่เรียงปัญหามาทั้งหมดนะครับ ในแง่เทคนิคนะครับ แต่ว่าในแง่
คือคือมันมีผมผมผมอยากให้จับตาดูนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าในข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
เขาจะล้อตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็คือว่า
ครับ ครับ
เอ่อเรื่องวิธีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะตั้ง กรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาก่อนรับหลักการได้
ครับ
ค่ะ ตั้ง
อ่าก็คือว่า
ครับ
อภิปรายกันไปเนี่ยนะครับแล้ว
อือฮึ
มันเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็จะลงมติกันยากเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีข้อบังคับอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าสามารถที่จะก่อนที่จะลงมติเนี่ยให้มีกรรมาธิการขึ้นมา
ครับ อือฮึ
พิจารณา ก่อนรับหลักการใช้เวลาสักจำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ทราบว่าเรื่องนี้จะเดินไปไปสู่จุดนั้นหรือไม่นะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อน
โอเค ครับ
ครับ
แต่ในที่สุดนะมันตัดสินกันที่เกมของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นจะเล่นเกมไหนอย่างไรนะฮะเพราะเกมเนี่ยมันจะเป็นตัวไปกำหนด กำหนดว่าจะเคลื่อนการประชุมอย่างไรจะเคลื่อนการพิจารณาอย่างไรจะใช้เทคนิคไหน
ก็มันมี อีก ใช่ครับมันมันมันมีอีกหลายเหตุการณ์เหลือเกินกว่าจะถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
จะให้วิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยคงจะยากเพราะหนึ่งเราจะมีด่านหน้าสำคัญที่สุดนะก็คือว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
สิบหกถึงสิบแปด
ครับ
กันยายน
ครับ
แล้วก็ขั้นด้วยการชุมนุมใหญ่สิบเก้า
ฮะ
อืมสิบเก้าค่ะ
กันยายนซึ่งซึ่งก็
ครับ
สิบเก้า ยี่สิบหรือจะเลยไปยี่สิบเอ็ดยังไม่เลิกอะไรก็สุดแท้แต่นะฮะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสี่ ในวุฒิสภา
ครับ
ค่ะ
คือเมื่อวุฒิสภาลงมติผ่านเนี่ยนะครับสมมุติว่าผ่านสภาผู้แทนราษฎรมานะไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
วันที่ ยี่สิบสอง วุฒิสภาลงมติเนี่ยทุกอย่างมันถึงจะเรียบร้อยในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
และ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยาเนี่ยถึงจะเข้าเรื่อง พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
เพราะฉะนั้นจะวิเคราะห์ให้ชัดเจนเนี่ยมันต้องผ่านเหตุการณ์ตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด
อืม
สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองซึ่งอยู่ทั้งในสภาและก็นอกสภา
ครับ ครับ ครับครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันถึงจะเป็นตัวกำหนดหรือบ่งบอกทิศทางของยี่สิบสาม
ครับ โอเค ครับ
ยี่สิบสี่ ได้ครับ
ครับแต่เหตุการณ์ที่เป็น keyword จริงๆอยู่ที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยาใช่ไหมครับ
ผมว่านะ
ฮะ
เหตุการณ์ใน รัฐสภาเนี่ยก็มีความสำคัญ
ครับ
คือในวุฒิสภาเนี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยก็มีอยู่เป็นปกติณนาทีนี้นะฮะ
ครับ
แต่ที่ที่น่าพิจารณาพอสมควรก็คือมันมีความผิดปกติในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
คือการที่พรรคร่วมรัฐบาลจำนวนหนึ่ง มาเป็น ผู้นำ ในการยื่นร่างที่แตกต่างไปจากร่างของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
แล้วก็มาร่วมลงชื่อกับ พรรคฝ่ายค้านพรรคหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพรรคฝ่ายค้านพรรคนั้นก็ไม่ได้ลงชื่อร่วมกับ พรรคฝ่ายค้านใหญ่ในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ครับ
คือคือมันมีสภาวะที่ผิดปกติ บางประการอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรทั้งในซีกฝ่ายรัฐบาลและในซีกฝ่ายค้าน
ดังนั้นดังนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมจะจับตาดู การลงมติ งบประมาณรายจ่ายปีหกสี่ในสภาผู้แทนราษฎร สิบหกถึงสิบแปด
ครับ
อืม
จะบ่งบอกอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
ผมว่าเที่ยวนี้ต้องจับตาดู
ครับ ส่วนวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่เขาม็อบกันที่ท่าพระจันทร์อันนั้นคิดว่าจะเป็น
ก็
keyword ไหม หรือ
คือ ผมก็คาดหวังมองโลกในแง่ดีนะฮะว่า ก็คงจะเป็นไปด้วยความ สงบโดยภาพรวมนะครับมันก็อาจจะมี วุ่นวายบ้างก็เป็นปกติของการชุมนุมนอกสภานะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นบททดสอบใหญ่ของผู้ชุมนุมที่เริ่มยกระดับจากแฟลชม็อบซึ่งแฟลชม็อบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำสำเร็จกันทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าคราวนี้ของจริงครับ
ครับ
การ
อืม
ชุมนุมใหญ่เนี่ยชุมนุมปักหลักพักค้างเนี่ยนะครับมัน
ครับ
ต้องอาศัยความอดทน ความวิริยะอุตสาหะแล้วก็ต้องการมวลชนที่
ครับ ครับ
ยืนหยัดให้มีจำนวนมากพอสมควรอย่างต่อเนื่อง
ครับ โอเค ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่
ครับ ครับ ครับ
ขบวนนี้เนี่ยเขายังไม่เคยทำมาก่อน
ครับ โอเค ครับครับก็ต้องจับตามองคำถามสุดท้ายครับคุณคำนูนครับ
ครับ
การแก้สองห้าหกการตั้งสสรการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่กันทั้งฉบับนะครับ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปีระหว่างทางก่อนจะถึงสองปีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้การแก้สองเจ็ดสองนั้นนะครับมันมีผลต่อเกมการเมืองใช่ไหมครับระหว่างทางก่อนถึงสองปีข้างหน้า
เจ็ดสอง
มีครับเพราะว่า สมมุติว่ามีการยุบสภา
ครับ
สมมุติว่า แก้สองห้าหกผ่าน
ครับ
มีสสร
ครับ
แต่จะด้วยเหตุผลกลใดเนี่ยนะครับ
ครับ
ระหว่างมีสสรเนี่ยเกิดมีอุบัติเหตุทางการเมืองทำให้ต้องมีการยุบสภาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
การมีสองเจ็ดสองอยู่กับการไม่มีสองเจ็ดสองเนี่ยแตกต่างกัน
ครับอ๋อเข้าใจละ
อืม อืม
แม้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ จะมีการพูดกันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสวก็ต้องโหวตตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ความสบายใจของ ผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนะครับหรือสสเองเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันในเรื่องสองเจ็ดสองครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค โอเคเข้าใจละระหว่างทางก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญกันเสร็จสรรพเรียบร้อยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เช่นยุบสภาเช่นลาออกดังนั้นถ้าไม่ปิดสวิตช์สวเรื่องสองเจ็ดสอง สองร้อยสิบ สวก็ยังเป็นกลุ่มก้อนที่มีพลังในการกำหนดตัวผู้นำถูกไหมฮะ
ในทางทฤษฎีในทางทฤษฎี
โอเค
อ๋อ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผมเชื่อว่าสวเนี่ยเขาก็
โอเค โอเค
ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะโหวตอะไรที่ให้แตกต่างไปจากเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรได้เพราะว่า ถึงจะโหวตให้มีนายกรัฐมนตรีที่
อืม โอเค
มีเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรได้แต่ก็บริหารไปไม่ได้ครับ
ครับ ครับ ครับครับ โอเคโอเคคำถามสุดท้ายจริงๆนะฮะถ้าเกิด
อืมค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาล เขาไม่เอาด้วยกับการแก้สองเจ็ดสองมันก็แก้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเขาไม่เอาด้วยแสดงว่าซีกรัฐบาลถอยไม่จริงหรือเปล่า
อืม
ขออนุญาตไม่วิจารณ์ข้ามสภาแล้วกันครับ
อ๋อแล้วโอเค อืมโอเค
เอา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 ขอบพระคุณครับ
ครับ
อืม
ขอบพระคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำนูญ สิทธิสมานนะคะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาก็ทำให้เราเห็นภาพอะไรหลายอย่างที่ชัดขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะ
ครับ
อ่ะ